สบายดีพี่น้องกำลังเอ่อกลับจากขายของเนาะ กำลังขามเฮือกลับพี่น้องเนาะ ถามว่าขายดีบ่จัน เบิดพี่น้อง เหลืออยู่น้อยหนึ่งเนาะเอ่อ ข้ามจากเอ่อดอนฮีเนาะกลับเมื่อเมืองแสนบ้านเมืองแสนเนาะ ข้ามแม่น้ำโขงเนาะ ข้ามแม่น้ำโขงกลับบ้าน บ่าวแกกลับของหลัง บ่าวแกกลับมาแต่ดอนฮีเนาะ บ้านนั้นเป็นดอนฮีเด้บ่าวแกไปขายของเนาะ กำลังกลับค่ำเลยพี่น้องประมาณห้าโมงแล้วเนาะ นี่ ข้ามแม่น้ำโขงเนาะบนบ้านบ่าวแกก็ฝั่งนั้นเนาะเป็นดอนโขงเนาะ นั่นเป็นดอนโขงเนาะ เนี่ย บางคนก็สิว่าโอ้ยเป็นหยังบ่าวแกคือข้ามมาขายพี่เนาะ ก็คือบ้านบ่าวแกนี่มันขายบ่ได้เพราะว่ามันมีตลาดเนาะ ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในแถวนี้เนาะ เอ่อเฮาก็มาขามมาขายตามเกาะตามดอนสิมันก็พอได้ขายเนาะ อ่าบ้านบ่าวแกเป็นตัวเมืองเนาะเออเมืองแสนเป็นตัวเมืองเป็นไทยก็เป็น เอ่อจังหวัดนั่นแหละหรือว่าเป็นอำเภอว่าอย่างนั้นแหละ คนก็ไปตลาดอยู่บ้านบ่าวแกเบิดเนาะเขตนี้จะไปตลาดบ้านบ่าวแกเบิดเนาะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเขตนี้เนาะ เออ อันนี้เป็นท่าขามเนาะ ขามไปเด็กก็เป็นดอนโค้งเนาะดอนโค้งก็คือบ้านบ่าวแกเด้ ขามเฮือไปน้อง เบิ่งความกว้างแม่น้ำโขง เออ ขายแต่ละมื้อก็ จังซี่ล่ะพี่น้องเนาะก็เบิดเนาะเออ ตามตะวันกำลังตกดินไปเนาะ เดี๋ยวบ่าวแกจะขึ้นภาพตอนบ่าวแกมาเนาะ ว่าของมันเหลือหลายมาหลายส่ำใดเนาะ บ่าวแกขายแต่ละมื้อก็เบิดประมาณนี้ล่ะเบิดเนาะ บางอย่างก็เหลือเล็กน้อยเนาะอ่าก็บ่เป็นหยังเหลือเล็กน้อยเนาะส่วนมากก็เบิดแต่พี่น้อง เออ ถามว่ารายได้ดีบ่เนาะมันก็ อ่าดีอยู่เด้พี่น้องเนาะเออ ก็ อ่ารายได้เดือนมื้อหนึงก็ ที่เป็นเงินไทยนี่ก็หลายร้อยเนาะ หลายร้อยเนาะหลายร้อยหลายร้อยบาทอยู่เนาะเอ่อบางมื้อก็ได้ พัน พันสองพันก็ได้เนาะเออแต่ละมื้อเนาะเออรายต่ำๆไว้เด้อ เออรายต่ำๆไว้เนาะ นี่ก็เป็นท่าขามเนาะเป็นอันนี้เป็นขามบักใหญ่เนาะขามรถใหญ่เนาะเพิ่นเนาะ เราแกก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเป็นหยังลงเด้ออันนี้ ครับก็เป็นบ้านนอกแหละเนาะบ่คืออยู่ประเทศไทยเพิ่นมีทันสมัยเบิดล่ะถนนหนทางสะดวกสบายเนาะของบ้านบ่าวแกนี่โอ้ถนนนี่ยังดีอยู่ แต่ว่าบ้านบ่าวแกนี่เทคอนกรีตเด้เทเป็นคอนกรีตส่วนมากกลุ่มดอนนี่เนาะ กลุ่มดอนโค้งนี่คือเทคอนกรีตเบิดเนาะแต่ว่าทางดอน เอ่อดอนฮีดอนหยังนี่มันเขายังเป็นคือบ่าวแกถ่ายลงให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ่อถนนยังเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นนั่นเป็นนี่บ่อซ่อมบ่อแปลงเนาะ เออบักใหญ่บ่พี่น้อง เออ สามารถกระชอนบักใหญ่เนาะ โอ้บรรยากาศพี่น้องเนี่ยบ่แค่สิบาทมึงบาทนึงเนาะ ความกว้างพี่น้องแม่น้ำโขง สามารถจะฟังนะพวกเนี้ย สามารถจะวัดเนาะแต่ฟังเป็นวัดเนาะ มันเป็นยืนเนาะเป็นคามให้เนาะคำเรา มันโค้ง ตาคำ เอาสำเนียงพี่น้องบอกก็จะเอารถขึ้นก่อนเนาะอ๋อสวัสดี